ผมยังจำคืนแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้นได้ชัดเจนดี ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเกือบปีแล้วก็ตาม มันเกิดขึ้นในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงลมพัดกระแทกหน้าต่างดังวูบวาบ และบ้านทั้งหลังก็เย็นชื้นเหมือนมีใครเปิดประตูทิ้งไว้ ผมนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟาห้องนั่งเล่น พยายามอ่านหนังสือเพื่อกลบเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นเป็นช่วงๆ แต่แล้วทีวีที่ปิดอยู่ก็ดังฟุบ แล้วเปิดขึ้นมาเองแบบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า หน้าจอขาวสว่างจ้าเต็มห้อง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นลายจุดๆแบบสัญญาณหลุด ผมจำได้ว่าตัวเองสะดุ้งจนหนังสือหลุดมือ เสียงซ่าๆดังไปทั่วบ้าน ผมพยายามหาเหตุผลว่าคงเป็นไฟกระตุก หรือระบบรีเซ็ตอะไรสักอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบลงไปถึงกระดูกคือ เสียงหนึ่งที่แผ่วเบาแทรกอยู่ในสัญญาณรบกวนนั้น มันคล้ายเสียงคน พูดทับกับเสียงซ่าๆนั้น เสียงเบามาก เหมือนกระซิบอยู่ในลำคอ ได้ยินไหม ตอนนั้นผมคิดว่าคงหูฝาด เลยเข้าไปปิดทีวีเอง แต่พอกดปุ่มปิด หน้าจอก็ดับลงปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลก ผมกลับไปนั่งที่เดิม แล้วก็พยายามลืมมันไปว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่คืนถัดมา ผมกำลังหลับสนิทในห้องนอน ก็ได้ยินเสียงซ่าเบาๆลอดมาจากชั้นล่าง เสียงที่ผมจำได้ดีมันคือเสียงเดียวกันกับคืนก่อน ทีวีเปิดเองอีกครั้ง ผมรีบลุกขึ้น เดินลงไปอย่างระวัง ไฟในบ้านทุกดวงปิดอยู่ ยกเว้นแสงทีวีที่ส่องออกมาจากห้องนั่งเล่น มันสว่างวาบวาบคล้ายภาพเหมือนติดติดดับดับๆ ก่อนที่ผมจะเดินเข้าไปใกล้ ภาพบนจอก็ขยับ คล้ายมีเงาของคนกำลังเดินผ่านหน้ากล้อง ทั้งๆที่ทีวีของผมไม่ได้เชื่อมต่อกล้องอะไรทั้งนั้น ผมจำได้ว่าหายใจติดขัดไปชั่วขณะ ก่อนตัดสินใจกดปิดมันอีกครั้ง คราวนี้เสียงกระซิบชัดขึ้นกว่าเดิม อย่าปิด ผมยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่กล้าขยับ ไม่กล้าพูดอะไรออกไป และพอผมเริ่มตั้งสติได้ ภาพบนจอก็ดับลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเริ่มรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยังคงบอกตัวเองว่าอาจเป็นปัญหาระบบไฟ หรือแผงวงจรเสีย จึงถอดปลั๊กทีวีทิ้งไว้ทั้งวัน หวังว่ามันจะหยุดสักที แต่คืนนั้น แม้ผมจะถอดปลั๊กแล้วก็ตาม ทีวีก็เปิดเองอีก เสียงซ่าๆดังขึ้นพร้อมกับแสงที่ลอดออกมาจากชั้นล่าง ผมเดินไปถึงหน้าห้องนั่งเล่นแล้วก็ต้องชะงัก เพราะปลั๊กยังวางอยู่บนพื้น แต่หน้าจอทีวีกลับสว่างวาบขึ้นเรื่อยๆ และในภาพซ่าๆนั้น ผมเห็นเงาร่างของใครสักคน ยืนหันหลังอยู่กลางจอ ตัวสูง ผมยาวรุงรัง แล้วค่อยๆขยับหันมาหาผมช้าๆ เหมือนรู้ว่าผมกำลังมองอยู่ ตอนนั้นผมรู้สึกชัดเจนว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป ผมพยายามถอยออกมา แต่ขาเหมือนถูกตรึงเอาไว้กับพื้น พอเงานั้นหันหน้ามาเต็มๆ ผมก็ใจหายวาบ หน้าของมันเบลอ แต่ดวงตากลับมืดสนิทเหมือนรูดำลึกสองรู ผมเผลอเอ่ยขึ้นว่า คุณเป็นใคร แล้วทีวีก็ดับลงทันที บ้านกลับไปเงียบเหมือนเดิม ผมเริ่มหลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องนั่งเล่นตอนกลางคืน พยายามเข้านอนเร็ว ตื่นเช้า แต่ไม่ว่ากี่คืน ทีวีก็เปิดเองทุกๆเวลาเที่ยงคืนตรง ราวกับมีใครตั้งเวลาไว้ ผมเริ่มนอนหลับยาก และบางคืนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ในห้องนั่งเล่น เสียงลากอะไรเหมือนเก้าอี้ขยับ เสียงกระซิบเบาๆคลอไปกับสัญญาณรบกวนของทีวี กระทั่งคืนหนึ่ง ผมรวบรวมความกล้าที่จะลองถามมันตรงๆ ผมนั่งลงตรงหน้าโทรทัศน์ ปล่อยให้มันเปิดเองตามปกติ ภาพซ่าเหมือนสัญญาณหลุดปรากฏขึ้น ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดออกมาจากจอ แล้วเงานั้นก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ผมถามไปว่า คุณต้องการอะไรจากผม เสียงที่ตอบกลับมาคราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง กลับมา ผมขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ภาพบนหน้าจอก็เริ่มเปลี่ยนจากสัญญาณซ่าซ่ากลายเป็นภาพเหมือนบ้านหลังเก่าๆที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นบ้านไม้ มีหน้าต่างเปิดอยู่ และในหน้าต่างนั้น ผมเห็นเงาคล้ายคนกำลังก้มหน้าอยู่ ผมรู้สึกขนลุกว่าเพราะทุกครั้งที่มอง ภาพนั้นเหมือนจะใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบ้านหลังนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาหาผมทีละน้อย คืนที่ผมทนไม่ได้อีกต่อไป คือคืนที่ภาพบนหน้าจอ เปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นของผมเอง มุมเดียวกับที่ผมนั่งอยู่ในตอนนั้น มันเป็นภาพสด หรือกล้องจากที่ไหนสักแห่งที่จับภาพผมแบบเรียลไทม์ผมนั่งอยู่ในจอทีวี และในภาพนั้นเอง มีเงาของคนยืนอยู่ด้านหลังผมใกล้มากจนแทบจะสัมผัสได้ ผมหันหลังกลับทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นทว่าในทีวีกลับเห็นเงานั้นยืนอยู่ต่อไป ผมวิ่งออกจากบ้านโดยไม่หยุดคิดอะไรทั้งนั้น ไม่แม้แต่จะหันกลับไปดูว่า ตอนที่ผมเปิดประตูออก ภาพในทีวีแสดงอะไรอยู่ ผมย้ายออกจากบ้านนั้นในวันรุ่งขึ้นโดยไม่เก็บของส่วนใหญ่ติดตัวไป บ้านหลังนั้นถูกปิดทิ้งไว้อย่างนั้นจนถึงตอนนี้ ทุกครั้งที่ผมนึกถึงมัน ผมยังจำเสียงสุดท้ายก่อนที่ผมจะวิ่งออกมาได้ดี เสียงในทีวีที่กระซิบว่า อีกไม่นาน ก็จะกลับมา หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม